สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการ เจาะนะคะ กระถางจากเซรามิกอย่างเงี้ยจากถ้วยเซรามิกแบบนี้นะคะ จะทำ มาเป็นกระถางเราจะเจาะแบบไหนได้นะคะ แต่ทีเนี้ยเท่าที่ฝนสังเกตแล้วก็ดูมานะ ตัวที่ดีที่สุดนะคะในการ เจาะแล้วไม่ค่อยมีปัญหาและเจาะง่ายทะลุง่ายนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เหล็กนำนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านวัสดุนะ เรานะคะก็จะมีผ้าด้วยนะคะ ผ้าเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันนะ และนี่ค่ะนี่คือหม้อที่ใส่น้ำนะคะ ไอเศษพวกนี้คือเป็นเศษสติกเกอร์สกอตเทปแล้วคงราคาได้เฉยนะคะ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ในนี้นะคะฝนก็จะมีแผ่นที่เอาไว้รอง พวกแก้วเซรามิกพวกนี้นะคะ เวลาที่จะตอกฝนจะวางไว้บนนี้เพื่อลดการกระแทกนะคะ อย่างเงี้ยเวลาที่เราจะตอกนะคะฝนจะตอกทั้งวิธีที่ใช้น้ำและผ้านะคะ ทีนี้เราจะนำผ้านะคะ ชุบน้ำเลยค่ะ แล้วก็ยัดเข้าไป ทำไมเราต้องยัดนะคะ ยัดเข้าไปเพื่อลดการกระแทกนะคะของ ค้อน กับตัวเหล็กนำนะคะ ที่เราจะใช้ตอกแบบนี้ พวกกระถางเนาะเราก็จะ ตอกตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอกยังไง ทีนี้นะคะฝนก็จะค่อยๆตอกให้ดู นี่นะคะทะลุแล้วนะคะ แค่นี้เลยค่ะ เรียบร้อย อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหมคะ จะกลมๆแบบนี้เลย นี่ได้แล้วนะคะ1ใบ แก้วตัวนี้นะคะ หนามาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะ สามารถตอกได้ไหม เพราะว่าถ้ามันหนาอย่างเงี้ยเวลาที่เราจับดูเนาะเราก็จะอุ๊ยหนาจังเลย จะได้หรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวฝนจะใช้เป็นตัว ไขควงแล้วกันเนาะ ใช้เป็นตัวไขควงนะคะ ลองดูว่าไขควงใช้ได้ไหม ถ้าเป็นตัวนี้ เข้าแล้วนะคะเนี่ยเข้าแล้ว ว่านี่นะคะ เราถ้ามันเป็นแก้วสีๆแบบเนี้ยก็จะเป็นลักษณะแผลข้างในลักษณะที่เห็นได้ชัดนะ จะใช้ ไขควงนะคะตอกนำก่อนก็ได้นะ ใช้ไขควงตอกนำก่อนพอเขาเริ่มเป็นรู อันนี้เริ่มเป็นรูแล้วนะคะเราจะใช้ไขควงตอกต่อเลยกันอย่างนี้ นะคะก็ได้หรือว่าพอตอกเป็นรูนะคะตอกนำได้แล้วก็ใช้ตะปู ใช้เหล็กนำนี้ก็ได้นะ ทำได้หลายแบบนะคะแต่ว่าอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะฝนใช้2ตัวนี้แหละ work สุดๆเลยนะคะนี่ได้แล้ว ทรงไหนก็เอาอยู่นะคะถามว่ามีพลาดบ้างไหมมีแตกบ้างไหมนะคะก็มีนะคะอันนี้ก็แตกนะ อันนี้ก็แตก นะคะก็ ฝนนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่มีแก้วเซรามิกนะไม่ว่าจะต้องไปหาซื้อมาอย่างฝนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบที่ได้มาจากของขวัญของชำร่วยจากงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วได้เป็นแก้วเซรามิกมานะคะแล้ววางอยู่เฉยๆมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยเอามาเจาะนะคะเป็นกระถางก็ได้ค่ะเพื่อใช้ในการปลูกต้นไม้นะคะเล็กๆน้อยๆแล้วก็นำไปวางตามมุมต่างๆของบ้านนะคะหรือว่าตามโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ